ต้องยอมรับว่าในตอนนี้กระแสคราฟต์เบียร์ในบ้านเราเนี่ยมาแรงมากจริงๆ แอดเนี่ยแอบไปเห็นในโซเชียลมานะคะ ว่าเดี๋ยวนี้มีคนหัดต้มเบียร์เอาไว้ดื่มเองกันเยอะเหมือนกัน ส่วนใครที่มีความเป็น professional มากหน่อย ก็ทำคลิปออกมาสอนกันเยอะแยะเลยล่ะค่ะ ซึ่งการต้มเบียร์เนี่ยมันก็เหมือนจะไม่ยากใช่ไหมคะ ส่วนผสมก็มีน้อยมาก แค่น้ำ มอลต์ ยีสต์ แล้วก็ hop เท่านี้เองค่ะ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มือใหม่ที่เพิ่งหัดเข้าวงการต้มเบียร์มักจะลืมนึกถึง นั่นก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อยู่ตามกระบวนการต่างๆค่ะ ฉะนั้นวันนี้แอดเลยจะมาบอกเทคนิคการทำเบียร์ให้มีคุณภาพสูง เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด อันดับแรกเลย เรื่องที่ง่ายที่สุดและใกล้ตัวที่สุด นั่นก็คือน้ำค่ะ การที่เราจะนำน้ำมาใช้ในการ mashing เบียร์ได้นั้น มันไม่ใช่ว่าจะเป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะ สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือค่า พี เอช ที่อยู่ในน้ำค่ะ ค่า พี เอช ที่เหมาะสมที่สุด นั่นก็คือ ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดห้า ค่ะ แต่ถ้าใครมีค่า พี เอช สูงกว่านี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะเวลาเราใส่มอลต์ลงไป ค่า พี เอช มันจะลดลงอีกเล็กน้อยค่ะ การต้มเบียร์เริ่มต้นด้วยการที่เราจะเลือกข้าวบาเล่ดิบ ข้าวสาลี ข้าวโอ๊ต หรือข้าวไรซ์ โดยทั่วไปแล้วข้าวบาเล่เป็นมอลต์ที่พบมากที่สุดในคราฟต์เบียร์ ส่วนข้าวสาลีและข้าวไรซ์จะเป็นธัญพืชมอลต์อีกสองชนิดที่ใช้กันทั่วไปรองลงมาค่ะ สิ่งสำคัญคือเราจำเป็นจะต้องทำให้เมล็ดข้าวแห้งสนิทนะคะ พอเราได้ข้าวบาเล่มอลต์ที่งอกแล้ว เอนไซม์ที่อยู่ในเมล็ดพืชจะเปลี่ยนแป้งในเมล็ดพืชให้เป็นน้ำตาลค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการบด นั่นก็คือการบดเปลือกนอกหรือชั้นนอกของเมล็ดข้าว นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในกระบวนการนี้ เนื่องจากการบดที่ไม่ถูกต้องจะส่งผลต่อเบียร์ก่อนเริ่มการผลิตเบียร์เสียอีกค่ะ หัวใจสำคัญของกระบวนการนี้คือการบดเมล็ดข้าวให้เพียงพอ เพื่อให้เห็นศูนย์กลางแป้งของเมล็ดข้าวบาเล่ หลังจากการบดเสร็จสิ้น กระบวนการ mashing ก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ การ mashing หมายถึงกระบวนการแช่ข้าวบาเล่ กระบวนการนี้ช่วยให้ข้าวบาเล่และน้ำร้อนรวมกัน เพื่อกระตุ้นการทำงานของมอลต์ การ mashing ยังเปลี่ยนแป้งในเมล็ดพืชให้เป็นน้ำตาลหมัก ซึ่งในที่สุดจะกลายเป็นแอลกอฮอล์ โดยทั่วไปกระบวนการ mashing จะต้องมีอุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ แต่เนื่องจากชนิดของน้ำตาลที่ผลิตโดยเอนไซม์สามารถควบคุมได้โดยการเพิ่มและลดอุณหภูมิ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องตรวจสอบอุณหภูมิการ mashing อย่างใกล้ชิดนะคะ คำแนะนำคือให้ตั้งอุณหภูมิสูงกว่าที่กำหนดไว้เล็กน้อย เพราะเวลาเทข้าวลงไป อุณหภูมิจะลดลงประมาณหนึ่ง ซึ่งต้องใช้วิธีการประมาณการเอาค่ะ ในส่วนนี้จะให้แอดบอกแบบเป๊ะๆก็คงจะไม่ได้นะคะ เพราะแต่ละคนก็ใช้มอลต์ในกิโลกรัมที่ต่างกันไป สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือต้องใช้หม้อที่เก็บอุณหภูมิได้ดี อย่าให้อุณหภูมิมันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เพราะมันส่งผลต่อรสชาติของเบียร์ แล้วก็อย่าไปคน ปล่อยให้มอลต์แช่น้ำอยู่นิ่งๆ จนจบกระบวนการจะดีที่สุด ในกระบวนการนี้จะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นกระบวนการแยกน้ำ wort ออกจากมอลต์ค่ะ เมื่อได้น้ำ wort มาแล้ว เราก็ต้องใช้ไฟแรงแล้วนะคะ เราต้องการให้น้ำ wort เดือดเลย เพราะมันจะช่วยหยุดปฏิกิริยาของเอนไซม์และรักษาระดับน้ำตาลในน้ำ wort ด้วยค่ะ อีกทั้งการต้มน้ำ wort มันยังเป็นการไล่ของเสียออกจากน้ำ wort อีกด้วยล่ะค่ะ ในขั้นตอนนี้ตัวน้ำ wort ก็จะมีความหนืดน้อยลงด้วย โดยทั่วไปกระบวนการต้มจะใช้เวลา หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ อ้อ อีกอย่างที่ลืมไม่ได้ นั่นก็คือการเติม hops ค่ะ เมื่อเสร็จกระบวนการนี้แล้ว ให้เรารีบทำการ cool down น้ำ wort ทันที เอาเป็นว่าให้ไวกว่า สามสิบ นาทีจะดีมากค่ะ พอยิ่ง hops ถูกแช่ในน้ำ wort นานเท่าไหร่ ความขมของเบียร์ก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเท่านั้น หากเติม hops ในตอนท้ายของกระบวนการเดือด ความขมของเบียร์จะไม่รุนแรงมากนัก และมีรสชาติที่หวานกว่าด้วยล่ะค่ะ ตรงนี้แอดขอวงเล็บไว้นิดนึงนะคะ ว่า hops มันมีผลต่อรสชาติมากๆ เบียร์ของคุณจะอร่อยหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่การเลือกใช้ hops นี่แหละค่ะ ฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกใช้ hops สายพันธุ์ดีนิดหนึ่งนะคะ ต่อมาขณะที่เราจะปล่อยน้ำ wort ลงถังหมัก เราไม่ควรปล่อยน้ำ wort กระแทกก้นถังจนเกิดฟองนะคะ ควรใช้สายยางค่อยๆปล่อยจากหม้อต้มจะดีที่สุด หลังจากย้ายน้ำ wort ไปยังถังหมักแล้ว เราก็เติมยีสต์ลงไปได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่ายีสต์เป็นสิ่งมีชีวิต มันอ่อนไหวมากกับอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม ดังนั้นน้ำ wort จะต้องถูกทำให้เย็นลงค่ะ แต่ถ้าถามว่าจะให้มันอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ยีสต์สายพันธุ์อะไร และเบียร์ที่คุณทำมันเป็นเบียร์ประเภทไหนด้วยนะคะ โดยทั่วไปถ้าเป็น ale ก็ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส แต่ถ้าเป็นลาเกอร์ก็ประมาณ สิบ องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อใส่ยีสต์ลงไปแล้ว มันจะสร้างกลิ่นใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกของการหมัก อุณหภูมิที่สูงขึ้นจะทำให้ยีสต์เจริญเติบโตได้เร็ว ซึ่งมันส่งผลต่อทั้งรสชาติและกลิ่นของเบียร์ด้วยล่ะค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่ง ถ้าใครจะยังไม่ใส่ยีสต์ลงไปในขั้นตอนนี้เลย คุณจะทำการ rehydrate ยีสต์ก่อนก็ได้นะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของยีสต์ที่ใช้ค่ะ แล้วก็รอให้ยีสต์ทำงานประมาณ เจ็ด วัน การหมักด้วยอุณหภูมิต่ำเนี่ยจะทำให้ยีสต์ละเมียดละไมในการผลิตแอลกอฮอล์ แล้วถ้าหากคุณอยากให้น้ำเบียร์มีความใส แล้วก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์ที่น้อยลงเนี่ย ให้คุณทำกระบวนการ secondary fermentation ค่ะ ขั้นตอนคือให้คุณดูดเอาแต่น้ำเบียร์ใส่ในถังหมัก โดยไม่ต้องเอายีสต์มาด้วย จากนั้นปิดฝาใส่ airlock และนำไปแช่ที่อุณหภูมิหมักเช่นเดิม จากนั้นทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วให้คุณทำการย้ายถังหมักที่คุณกำลัง secondary fermentation อยู่นั้น ไปใส่ในตู้เย็นที่มีอุณหภูมิในช่วง สองถึงห้า องศาเซลเซียส แล้วทิ้งไว้เป็นเวลา หนึ่งถึงสาม วัน การทำเช่นนี้เรียกว่าการ cold crash ซึ่งจะเป็นผลทำให้ตะกอนทุกอย่างที่อยู่ในเบียร์ร่วงลงสู่ก้นถังทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเศษ hops หรือเศษยีสต์ค่ะ และปัญหาสุดท้ายนั่นก็คือการ oxidation แหมปัญหานี้มันเลี่ยงยากจริงๆนะคะ เลี่ยงยากไม่ได้แปลว่าเลี่ยงไม่ได้ การที่น้ำเบียร์กระแทกก้นขวดแรงไปจนเกิดฟองอากาศ นั่นแหละค่ะ ที่มันจะทำให้เกิดการออกซิเดชัน ฉะนั้นการแก้ปัญหาง่ายๆ คือเราต้องเป็นวัยรุ่นอุปกรณ์ค่ะ อย่างแรกเลยคือใช้ counter pressure หน้าตาแบบนี้ หรือวิธีที่สองคือใช้ beer gun แบบนี้ ในการบรรจุขวดค่ะ การที่เราทำแบบนี้ก็เพื่อจะใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไล่อากาศที่อยู่ในขวดออกไปให้หมด แล้วค่อยปล่อยน้ำเบียร์เข้าไปในขวดนั่นเอง
Beer bottle that we can now cut. Uh, cap.
และทั้งหมดที่แอดกล่าวมานั้น มันก็เป็นเทคนิคเล็กๆ ในกระบวนการที่มือใหม่ไม่ควรมองข้ามนะคะ แต่ถ้าจะให้แอดมาบอกรายละเอียดวิธีทำเนี่ย อันนี้ก็คงจะขอติดไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการส่งเสริมกันซะเปล่าๆ แอดเห็นบางคอมเมนต์อยากให้แอดทำอีกหลายคลิปเลย แอดก็อยากทำนะ แต่บางทีมันก็ติดปัญหาเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าเราไปเน้นกันที่ของนอกจะดีกว่าเนาะ ตรงนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจแอดด้วยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เราจะได้ก้าวไปสู่ หนึ่งแสน sub เร็วๆ ส่วนใครที่กด sub แล้ว แอดก็ขอยกมือกราบแนบอกคุณผู้ชมเลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะ วันนี้แอดก็ต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ